สวัสดีครับเพื่อนๆและครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมเห็ดหูหนูนะครับ ซึ่งกำลังออกดอกเต็มเล้าเลยครับช่วงนี้วันนี้ก่อนที่เราจะเก็บนะครับ ขอเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เรื่องของการปลูกเห็ดหูหนูนะครับ ซึ่งปลูกไม่ยากนะครับ และราคาดีด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละก้อนจะออกดอกให้เราแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอยากมาเรียนรู้ดูงานศึกษาดูงานนะครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับ มีหลายเห็ดให้เลือกชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนูเห็ดฟาง หรือว่าเห็ดนางนวลฮังการีเห็ดนางฟ้านะครับ แต่คลิปนี้เก็บบรรยากาศของเห็ดหูหนูมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เรื่องของการทำเห็ดนะครับ เพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดอกกำลังน่าทานเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ส่วนวิธีทำนะครับ เราก็จะแฝนเห็ดหูหนูนะครับ ซึ่งทำเป็นโรงเรือนนะครับ ข้างบนนี้เป็นนั่งร้านนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ เป็นนั่งร้านสำหรับที่เราจะแฝนเห็ดหูหนูนะครับ หลังจากที่เราได้เชื้อเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาเห็ดหูหนูนะครับ ขึ้นมาแฝนไว้นะครับ พอเชื้อเดินเต็มนะครับ เราก็จะแฝนเห็ดหูหนู บนร้านลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแถวแบบนี้นะครับแล้วเราจะเว้นช่องกลางเอาไว้สำหรับเก็บเห็ดนะครับ เวลาเราเข้าไปเก็บเห็ดนะครับ ออกหลายรุ่นต่อครั้งนะครับ เป็นพืชที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งก็คือเรื่องของการเลี้ยงเห็ดหูหนูนะครับ เห็นไหมนะครับเพื่อนๆ การเลี้ยงเห็ดหูหนูไม่ยากนะครับ แต่พี่น้องต้องมาเรียนรู้และศึกษาดูงานก่อนที่จะลงมือปฏิบัตินะครับ เรื่องของการก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เรานะครับ เรื่องของการทำเห็ดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เก็บบรรยากาศของการเลี้ยงเห็ดหูหนูมาฝากเพื่อนๆให้รับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาศึกษาดูงานนะครับ ไม่ยากนะครับ มาที่บ้านผมได้เลยนะครับ เรื่องของการเลี้ยงเห็ดมีหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้านางนวลฮังการีหรือเห็ดฟางนะครับ ให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ มาได้เลยนะครับ นี่บรรยากาศในเล้าเห็ดกว้างมากๆนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อเลยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศครับในการเลี้ยงเห็ดหูหนูให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆใหญ่มากนะครับโรงเรือนก็ทำแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้เก็บแล้วนะครับ เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆครับ การเลี้ยงเห็ดหูหนูไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพียงแต่ต้องมาเรียนรู้ศึกษาดูงานนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็แบ่งปันสาระดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปชมอะไรนะครับ เกี่ยวกับเกษตรต่างๆนะครับ เพื่อนๆคอยรับชม คลิปนี้ฝากเห็ดหูหนูเอาไว้ ให้เพื่อนรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีด้วยนะครับ